โอเคนะครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ คนเดิมไม่เคยเปลี่ยน เห็นไหม ผม รีเซ็ตโทรศัพท์ใหม่ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Minecraft EP PE 0.15.9 เหมือนในคอมนะครับ ก่อนอื่นให้คุณเข้าไปใน YouTube นะครับ เข้าไปใน YouTube อ้าวอะไรเนี่ย เข้าใน YouTube ให้ท่านดูว่าอะไรวะเดี๋ยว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 แจกเกม Minecraft เหมือนในคอมนะครับ แล้วก็เอาอันที่10อันที่10อันนี้ครับ อันที่10อันนี้ปึ๊บ นี่ครับ แล้วก็กดลิงก์แรก ลิงก์ตัวเกม Minecraft PE 0.15.9 นะครับ
ก็ต้องขอสวัสดีนะครับผมนะท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมวันนี้เกม
เหมือนในคอม
Minecraft Edition 0.5.9 ในเวอร์ชันของ Windows 10 Edition Beta นะครับผมแม่เป็น GUI หรือโมเดลของWindows 10 นะฮะโอเคดีกว่าว่ามันจะมีอะไรบ้างในของmod หรือ Modify ตัวนี้นะครับผมไปเลยดีกว่านะครับไปเลย โอเคผมได้ทำการสร้าง world เรียบร้อยทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาเราดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างที่แบบแก้ไขเข้ามานะครับผมนี่ครับ Windows 10 นะฮะเราก็อยู่ที่หน้าต่างนะครับผมเนี่ยหน้าต่างก็หัวใจอยู่ข้างล่างนะครับผมเราหาอยู่ข้างล่างนะครับโอเคนะครับ
โอเคครับมันจะเป็นแบบนี้ เหมือน
ก็หลักๆคือ basic ก็อย่างนี้โอเค แล้วก็มาดูที่การ craft ดีกว่านะครับนี่ครับการ craft ก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่เลยนะฮะก็สามารถ craft ได้ในคอมนะคือแบบอาจจะยังบังคับยากหน่อยครับนะฮะโอเคอย่างนี้เลยนะผมขอแต่ระเบียบของนะมันก็จะอาจจะใช้งานได้ง่ายขึ้นสำหรับบางคนนะแต่ผมไม่ใช้โคตรยากนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้กันนะสำหรับตัวละครหลักของเรานะครับผมอ่ะแล้วก็วิธีการ craft ก็เหมือนเดิมปกตินะ คือถ้าเรา craft ก็ต้องเอาไม้นู่นไม้นี่มาผสมมันนู่นนะเนี่ยครับแล้วกดค้ากดอะไรอย่างเงี้ยคือยากมากผมสำหรับผมนะโอเคนะครับผมแล้วก็มาที่กล่อง craft นะครับผมกล่อง craft นะครับก็จะ craft เหมือนมีกล่อง craft เหมือนในคอมเลยนะฮะส่วนกล่องก็เหมือนกันนะ สามารถเก็บของได้เหมือนในคอมนะโอเคนะตึ๊บตึ๊บตึ๊บใส่ใส่ นะฮะแล้วก็ furnace หรือว่าการเผาก็เหมือนในคอมเลยนะดูแบบเอาเผาเชื้อเพลิงมาใส่นะ เราไม่มีอะไรเผาเลยอะโอ้โหนั่นแหละไม่เป็นไรฮะ anvil ก็เหมือนในคอมนะ สามารถตั้งชื่อได้เหมือนกันนะฮะโอเคเราจะเปลี่ยนชื่อแต่ AP ไม่มีใช่ไหมครับโอเค นะส่วนวิธีการผสมยาก็เหมือนในคอมนะ คือเอายาขวดยามาใส่นะฮะแล้วก็ผสมได้เหมือนปกตินะครับผมนะ แล้วก็ไกชาร์จก็เหมือนกันนะฮะ ก็เอาอะดาบแล้วก็เอา lapis มาแล้วก็เลือกว่าเอาแบบดิวเท่าไหร่นะฮะแล้วก็อันนี้ผม dropper นะฮะเริ่มใช่ dispenser นะฮะก็เหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยฮะ เหมือนในคอมเลยนะฮะของ Windows 10 นะเอานี่ครับผมดูมาใส่เดิมนะอันนี้ dropper เหมือนกันนะฮะ โอเค hopper ก็เหมือนกันนะคือ5ช่องนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยกันนะโอเคต่อไปก็คือกล่องนะฮะกล่องรานะครับผมโอเคเราขี่ม้าดีกว่าขี่ม้าปุ๊บเนี่ยก็จะมีเลือดม้าอยู่ข้างล่างนี้ผมแล้วก็ open นะก็เหมือนใน Windows 10 นะในคอมมันเองนะครับผมนะ ก็มาด้วยกันนะโอเคแล้วก็รานะครับผมที่ผมเอาทำการใส่กล่องเข้าไปนะซึ่งมันสามารถเอาของใส่กล่องได้ครับผมเนี่ย open ปุ๊บนี้ครับผมเอาของใส่ได้นะครับผมนี่เลยเท่เลยกันนะก็ประมาณนี้เลยกันที่ผมเท่าที่ผมรู้นะครับผมเพราะว่า ผมรู้แค่นี้แหละ
ลิงก์แรกนะครับลิงก์แรก
อาจจะบางอันอาจจะผมไม่รีวิวก็ต้องขอโทษแล้วกันนะใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะครับผมถ้าใครอยากได้ตัวเกม
อย่าลืม นะครับ ช่วยดูกันหน่อยนะครับ
Windows 10 ตัวนี้นะครับผมก็สามารถโหลดทางใต้คลิปได้นะครับผมกดรอค่าภาวิเลย แล้วก็ลงได้ตามปกตินะคือลบตัวเกมตัวเก่าแล้วก็ลงเลยนะครับผมก็จะได้ตัวเกม Windows 10 มาเลยครับผมโอเคนะครับผมก็ขอบคุณลิงก์จากคุณMr. TGS Game ด้วยกันนะที่เอาลิงก์ตัวเกมมาให้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมไปกด subscribe กับ Mr. TGS Game ด้วยกันนะเพื่อ ขอบคุณที่ให้ลิงก์ผมมารีวิวนะครับผมโอเคนะ
กดผิดนะครับ กดผิด เมื่อกี้นี้กดผิด ลิงก์แรก ลิงก์แรกนี่เลยนะครับ ลิงก์แรก ลิงก์แรก สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปแค่นี้นะครับ บาย